ฉีดยามัน
ตอนที่ลงไปอยู่ช่วงไหนฮะที่น้ำพัดไป ตรงที่คนยืนอะนะ
จ้ะ
ฮะมัน พัดอย่างนี้ป้าทำไงทีนี้
วิ่งไปทั้งคนทั้งรถแล้วโผล่ขึ้นนู่นเลยรถก็อยู่นี่
โอ้ แล้วป้ารับบาดเจ็บอะไรไหม
ไม่เป็นไร
อ๋อครับแต่ว่ายน้ำเป็นแล้วเนาะ
จ้ะ
ข้ามไปไปบอกให้แฟนเนี่ยขับรถไอ้โก้งเข้าบ้านใช่ไหมฮะ
จ้ะ
ฝนมันตกครับกลัวน้ำมันจะท่วม
จ้ะ
เนาะ อืม
ไปเอารถที่ก้งอยู่นาน่ะ
ครับ
อยู่ไร่น่ะหยอดข้าวโพด
ครับ อืม
เสร็จแล้วจะเอากลับบ้านกันเพราะฝนมันจะตก
เออ
แล้วคนก็ขี่รถพ่วงไป จะไปเอารถ จะข้ามไปเอารถ มันเลยไม่ข้ามเอา
ไปเอารถอะไรครับ
เอารถพ่วงอยู่นาเนี่ย
อ๋อรถที่ก้มอยู่ที่นา
จ้ะ
ได้ขี่มอเตอร์ไซค์มา
ขี่มอเตอร์ไซค์มา
ขี่มาคนเดียวเหรอครับ
มาคนเดียว
อืม แล้ว น้ำมันแรงอย่างนี้
แรงจ้ะ
ครับ แล้วทำไมปกติข้ามอยู่เรื่อยใช่ไหมฮะ
จ้ะข้ามบ่อย
แต่วันนี้น้ำมันแรงเกิน
วันนี้มันแรงเกิน
อืม
มีของซิดยา มียา มีรองเท้าบูท
อ๋อ
ไปน้ำนำน้ำไปเบิดแล้วปล่อยไปแล้วเอาชีวิตแนวไว้อะ
อ๋อ คือรอดตายแล้วใช่ไหมยาย
จ้ารอดตายแล้วดีใจจ้าง
ครับ
ปีนเลยล้อมันปีนลงต่ำต่ำต่ำเลย
อืม
พวกใหญ่ไปพวกขึ้นไปพุ่นไปห้าเข้า
อืม
แล้วก็ไปตามพวกมาเอาเสียกมา
ก็ไปกับน้ำไปไกลไหมฮะตรงไหนไปไกลไหม
มัดรถเรา นู่นพวกต้นบักลิ้นไม้ต้นบักข้ามเทศพวก
โอ้ ไกลเหมือนกันนะเนาะ
น้ำมันแห้งเดี๋ยวน้ำเชียว
เกือบ200 เมตรนะครับ
จ้ะ น้ำเชียว
อืม
อุ้ยเจ็บตาเอ้าพวกพอคุณวะ ยันว่ามายังมายันตรงป่าอยู่อ้าวน้ำเจาะรถเคียงจ้องวะบัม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 ดูแนวน้ำไปอย่างเดียวมื้อเช้าเนี่ยเรียกว่าเดรองเท้าบูทนะ พอคนพุ่นแนวพอคนมันจะลัดไปให้ยันแนว ตายลอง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 ไปห้าพวกพุ่นแนว ไปบอกพวกเนี่ยมาซอยพวกกระดาน
ดีใจแล้ว
เป็นยังไงดีใจแล้วชีวิตรอดแล้ว
ดีใจแล้วเอาชีวิตรอดแล้วนะฮะ
จ้าชีวิตรอดแล้วก็ดีใจแล้วใหญ่อะ บ่เป็นอย่างว่าบาดแผลก็บ่มีดอก
อ๋อครับครับ